สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ทำงานอะไรถึงรวย เปิดอาชีพถูกโฉลกตามวันเกิด คลิปนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของอาชีพที่ถูกโฉลกกับเราตามวันเกิดค่ะ เคยสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยเหมาะกับอาชีพหรือว่าเหมาะกับงานอะไรกันแน่นะคะ ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณทุกคนจะต้องทำงานที่ระบุมาในคลิปนี้ ถึงจะเหมาะสมตามวันเกิดของคุณประเภทเดียวนะคะ เพราะว่าการทำนายด้วยวิธีนี้มีไว้เป็นทางเลือก ให้ได้นำไปประกอบการตัดสินใจ ก่อนที่จะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสายงาน หรือว่าทดลองก้าวข้ามกำแพงคอมฟอร์ตโซนของตัวเองดูอีกทางหนึ่งเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทางเลือกให้ไปประกอบการตัดสินใจเมื่อจะต้องเปลี่ยนงานนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ มาดูนิสัยกันก่อนเลยค่ะ โดยพื้นฐานคนเกิดวันจันทร์จะเป็นคนเซนซิทีฟ อ่อนไหว มีแนวโน้มคิดมากอยู่บ่อยครั้ง เอาจริงเอาจังแทบทุกเรื่อง นอกจากนี้ยังมีวาทศิลป์ในการพูด ฉลาดในการวางตัว สามารถปรับตัวให้เข้ากับองค์กรแล้วก็เพื่อนร่วมงานได้ไม่ยากเลยนะคะ งานที่เหมาะกับคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์นั้นเป็นคนธาตุดิน ชอบความมั่นคงในชีวิต เหมาะกับงานที่ค่อนข้างมั่นคง หรืองานที่ไม่ต้องโยกย้ายสถานที่ทำงานอยู่บ่อยๆ อาทิเช่น ข้าราชการ ครูบาอาจารย์ แพทย์พยาบาล แม้แต่การค้าขาย ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านเสื้อผ้า ก็นับว่าเป็นทางเลือกที่ดีค่ะ รวมถึงงานด้านการสื่อสารเจรจาก็เด่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นงานโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ โดยพื้นฐานคนเกิดวันนี้จะเป็นคนรักอิสระ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความหยิ่งทะนงองอาจในวิถีทางของตัวเอง ไม่ชอบการผูกมัด หรือว่าการอยู่ใต้บังคับบัญชา แม้กันนั้นก็ยังเป็นคนสู้งาน หนักเอาเบาสู้นะคะ คนเกิดวันอังคารเป็นคนธาตุลม ชอบทำอะไรตามใจตัวเองเป็นใหญ่ เหมาะกับงานที่ได้เป็นนายของตัวเอง อาทิเช่น เจ้าของกิจการร้านค้า ฟรีแลนซ์ งานที่เกี่ยวกับศิลปะ ขายความสร้างสรรค์ก็เหมาะ เพราะไอเดียดี ถ้าลองลุยงานแนววิเคราะห์วางแผนก็จะไปได้สวย เช่น นักการตลาด นักวางแผนการเงิน นายหน้า ผู้รับเหมาก่อสร้างก็ได้นะคะ มาต่อกันเลยที่ท่านที่เกิดในวันพุธค่ะ โดยพื้นฐานจะเป็นคนมีระเบียบรอบคอบ สามารถเรียนรู้วิทยาการต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ทำงานว่องไว อีกทั้งยังมีความอดทนสูง ไม่ย่นย่อต่ออุปสรรคง่ายๆ จนบางทีถึงขั้นดื้อรั้น จ้องจะเอาชนะทุกปัญหาค่ะ คนเกิดวันพุธกลางวันเป็นคนธาตุน้ำ เหมาะกับงานด้านการเจรจาค้าขาย เพราะว่ามีความสามารถในการต่อรอง โน้มน้าวใจคนเก่งส่วนท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นคนธาตุลม เหมาะกับธุรกิจผับบาร์ รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสตรีเช่น ร้านเสื้อผ้า ร้านตัดผม ร้านแต่งเล็บ ร้านเครื่องเขียน ร้านของใช้กระจุกกระจิก รวมถึงงานรับจ้างอิสระก็ได้นะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ โดยพื้นฐานเป็นคนมีความเป็นผู้นำสูง ชอบแนะนำสอนสั่ง เพราะอยากเห็นคนรอบข้างได้ดิบได้ดี แต่ดูเหมือนบางครั้งบางที ความเป็นห่วงก็มีมากเกินไป จนคนรอบข้างมองว่าจุกจิกเกินจำเป็นนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นเป็นคนธาตุดิน มีความอดทนต่ออุปสรรคปัญหา แต่ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันสักเท่าไหร่นักเหมาะกับงานที่มีเวลาทำงานค่อนข้างตายตัวเช่น ข้าราชการ ครูบาอาจารย์ งานออฟฟิศ และด้วยความที่มีภาวะผู้นำสูง ทำงานเกี่ยวกับการปกครองหรือว่างานให้คำปรึกษาคนอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ พื้นฐานเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูด เจรจาพาทีเก่ง มีไหวพริบ ชอบการพบปะพูดคุยกับผู้คน สามารถปรับเปลี่ยนอุปนิสัยหรือไลฟ์สไตล์ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี มีทักษะในการอยู่เป็นชนิดหาตัวจับยากเลยนะคะ คนเกิดวันศุกร์เป็นคนธาตุน้ำ มักรักสวยรักงาม เจ้าสำอาง เหมาะกับการทำธุรกิจความสวยความงามทั้งหลาย เช่น ร้านสปา ร้านเสริมสวย ร้านเสื้อผ้า พัฒนา product เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพต่างๆ อินฟลูเอนเซอร์ แม้กระทั่งล่าม งานบริการ งานดูแลลูกค้า งานประชาสัมพันธ์ก็ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าวางตัวเก่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ พื้นฐานเป็นคนฉลาดหลักแหลม มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเท่าไหร่ อะไรที่พอจะทำเองได้ ก็อยากจะพึ่งพาศักยภาพของตัวเองมากกว่า แต่มักทำงานช้าหน่อยนะคะ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนธาตุไฟ มีความเด็ดขาด ตัดสินใจได้ฉับไว เหมาะกับงานที่ต้องใช้ไหวพริบในการทำงาน เช่น อาชีพเกี่ยวกับการลงทุน เทรด เก็งกำไร ซื้อมาขายไป ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นายหน้า นักบัญชี งานเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์ งานเขียน งานด้านบทความก็เหมาะสม เพราะว่ามีไหวพริบในการแก้ไขจัดการสิ่งต่างๆด้วยล่ะค่ะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ พื้นฐานเป็นคนปรูดปราดฉับไวค่ะ ไม่ชอบอะไรเชื่องช้า การต้องรอคนอื่นทำนู่นทำนี่ เป็นสิ่งที่ทำให้รำคาญใจมากๆ บางครั้งการคิดไวทำไวเป็นเรื่องดี แต่บางทีก็ต้องระวังว่าจะหุนหันพลันแล่นมากไปนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนธาตุไฟ เหมาะกับงานที่มีอำนาจในการตัดสินใจอย่างเต็มที่ เช่น นักธุรกิจ ร้านอาหาร ร้านเบเกอรี่ งานเกี่ยวกับศิลปะ ครีเอทีฟ รับจ้างอิสระ ความจริงงานในสำนักงานก็ทำได้ดีนะคะ สามารถเป็นได้ทั้งเจ้านายแล้วก็ลูกน้อง ถ้าเป็นนายจ้างก็ต้องวางตัวดีๆ เดี๋ยวเผลอเร่งงานผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาถี่ยิบค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดอาชีพถูกโฉลกตามวันเกิดนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ